ไม่ใช่ว่าทุกคนนะครับจะมีโอกาสได้เห็นควายป่าในชีวิตจริง สัตว์ยักษ์ใหญ่กลางป่าที่วันนี้เหลืออยู่ในประเทศไทยไม่ถึง เจ็ดสิบ ตัวแล้วนะครับ ควายป่ากับควายบ้านนี่ต่างกันเลยนะครับ ควายป่าหรือชื่อวิทยาศาสตร์ว่ามหิงสาครับ เป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมขนาดใหญ่ สูงราวๆ สอง เมตรครับ หนักเกิน หนึ่งพัน กิโลกรัม ดูเผินๆนะครับ อาจคล้ายควายบ้านก็จริงครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยร่างกายใหญ่โตมโหฬารกว่ามากครับ เขาโค้งงอยาว และที่สำคัญครับดุกว่ามาก พวกมันนะครับอาศัยอยู่รวมกันเป็นฝูง กินหญ้าใบไม้และหน่อไม้เป็นหลักครับ จะอาศัยอยู่ในเฉพาะพื้นที่ชุ่มน้ำ หนองน้ำ และป่าริมลำห้วยครับ ซึ่งป่าห้วยขาแข้งจังหวัดอุทัยธานีเนี่ยคือแหล่งอาศัยสุดท้ายที่ควายป่าไทยยังหลงเหลืออยู่จำนวนมากครับ ล่าสุดสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ สิบสอง สาขานครสวรรค์สำรวจพบควายป่าในพื้นที่เพียง หกสิบเก้า ตัวเท่านั้นแล้วนะครับ และอยู่ในสถานะเสี่ยงต่อการสูญพันธุ์อย่างยิ่งครับ จนต้องขึ้นบัญชีสัตว์ป่าต้องห้ามตามบัญชีไซเตสครับ และยังเป็นสัตว์ป่าสงวน หนึ่งใน ยี่สิบเอ็ด ชนิดของไทยอีกด้วยครับ ภัยคุกคามของควายป่าเนี่ยมีมากมายหลายแห่งเลยครับ ทั้งการโดนล่า การทำลายป่า การผสมพันธุ์เลือดชิดในฝูงเดียวกัน รวมถึงการผสมข้ามพันธุ์กับควายบ้านในพื้นที่เกษตรใกล้เคียงครับ แล้วถ้าใครคิดจะล่าหรือครอบครองควายป่าแล้วก็ขอบอกเลยนะครับว่าความผิดกฎหมายร้ายแรงสุดๆครับ ควายป่านะครับได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นสัตว์ป่าสงวน ตามพรบสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่า ปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ด้วยนะครับ ห้ามล่าห้ามเลี้ยงห้ามครอบครองโดยเด็ดขาด ไม่ว่าจะส่วนใดของร่างกายก็ตามครับ ใครฝ่าฝืนมีโทษหนักสูงสุด จำคุกไม่เกิน สิบห้า ปี ปรับไม่เกิน หนึ่งล้านห้าแสนบาทเลยนะครับ หรือทั้งจำทั้งปรับได้เลยนะ เพราะงั้นนะครับเจ้าหน้าที่ในพื้นที่ห้วยขาแข้งเนี่ยจึงต้องคอยเฝ้าระวังลาดตระเวนตรวจสอบพื้นที่ เพื่อไม่ให้ควายป่าไทยต้องสูญพันธุ์ในอนาคตนั่นเองครับ การอนุรักษ์ควายป่าเนี่ยไม่ใช่แค่เรื่องของสัตว์ป่าแล้วนะครับ แต่มันคือการรักษาความหลากหลายทางธรรมชาติครับ เพราะถ้าป่าเนี่ยไม่อยู่นะครับ ควายป่าก็ไม่มีที่อยู่เช่นกันครับ และถ้าธรรมชาติพัง มนุษย์เราก็พังครับ อยู่ไม่ได้เช่นกันนะ เพราะงั้นลดความเห็นแก่ตัวของตัวเองลง และมารักษาควายป่ากันเถอะครับ
เพื่อที่คุณจะไม่พลาดสาระความรู้และความบันเทิง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพ็ทพาเพลินในช่องทางอื่นๆกันด้วยนะครับ บ๊ายบาย